อ่ะคันนี้นะครับเข้าใหม่เพิ่งให้ทีมงานไปซื้อมานะครับ ซื้อมาแค่ประมาณวันสองวันนี้แหละ ก็คือลูกค้าสั่งจองไว้อยากได้ Civic นะครับ แล้วก็ให้โจทย์มา 2 ข้อก็คือ 1 สีขาวสีดำก็ได้นะครับ 2 เลขไมล์ไม่เกิน 50,000นะครับ แต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าโชคดีมากๆครับ เพราะว่าเราไปหามาให้ละ เราไปหามานะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าขอไมล์ไม่เกิน 50,000 ตัวนี้นะครับ รู้ไหมครับเลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เพียงแค่ 17,000 กิโล ถือว่าออกจากโชว์รูมป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นเลยครับดูดิ ภายในนะครับกริปเห็นไหมโคตรสวยเลย นี่ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์17,000รถสีเดิมทั้งคัน โอ้โห แบบนี้ถือว่า เป็นความโชคดีของลูกค้ามากๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็คือลูกค้าบอกว่าไม่ยอมไปออกที่ไหน จะเอากับอัมโฮมคาร์นี่แหละอ่ะวันนี้ก็ หามาให้ลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ได้เลขไมล์ที่น้อยมากนะครับ ถือว่า ไม่ผิดหวังนะครับ ดูเห็นไหม หัวน้องหัวน็อตนะครับ นี่ไม่มีขยับเลยนะครับ แล้วก็นี่ตีนเดิมอะไรเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ภายในห้องเครื่องกริปนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจมีกุญแจ 3 ลูกนะครับ อยู่ครบ book service กุญแจอยู่ครบนะครับ ภายในสวยนะครับ เดี๋ยวอ่ะเข้ามาดูภายในอีกรอบหนึ่ง เดิมทุกจุดเลยนี่เห็นไหมบอดี้คือออกจากป้ายแดงมายังไงก็อย่างนั้นเลยครับ ลูกค้าดูดิแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคันนี้นะครับไมล์17,000ถือว่าน้อยมากๆ แล้วที่สำคัญนะครับรถนะครับยังอยู่ใน warranty ของศูนย์นะครับทางศูนย์ยังไม่หมดประกันอีกโอ้โหถือว่าคันนี้นี่คือ อยากลูกค้าอยากได้เราก็หามาให้จนได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้รถสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ สามารถออเดอร์ไว้ได้นะครับ ทีมงานของเราเนี่ยจะไปหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าขอไม่เกิน 50,000นะครับ เราก็จัดมาให้แล้วเพียงแค่ 17,000 กิโลนะครับ แล้วลูกค้าก็ยังไม่เห็นรถก็โอนจองมาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ Civic ตัวสีสวยงามๆแบบนี้นะครับออเดอร์มาเลย เดี๋ยวเราจัดให้เลยครับผมรถบ้านแท้100%